สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ18 ธันวาคม 2564 อานนท์แสนน่านในฐานะประธานเครือข่ายหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นไทยผู้ริเริ่มก่อตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงแห่งประเทศไทยได้นำคณะเดินทางลงพื้นที่เยี่ยมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนณศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง บ้านกลางน้อยตำบลจำปาโมงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีของนางเดชไพวัน ชนูนันท์ที่ได้รับงบประมาณจากรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีตามโครงการ 9101 ตามรอยเท้าพ่อภายใต้ร่มพระบารมีเพื่อพัฒนาการเกษตรที่ยั่งยืน นางเดชไพวันชนูนันท์ประธานศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเป็นผู้ใหญ่บ้านกลางน้อยได้เปิดเผยนะครับว่าก่อนหน้านี้พวกเราก็ทำการเกษตรตามรอยพ่อมาอย่างต่อเนื่องจนปีพ.ศ. 2559 ถึง 2560 ทางรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้จัดงบประมาณไปให้เกษตรกรทั่วประเทศตามโครงการ 9101 ตามรอยเท้าพ่อภายใต้ร่มพระบารมีมีการจัดซื้อจัดจ้างพันธุ์ไก่ไข่ไก่พื้นบ้านและปลามาส่งเสริมให้เกษตรกรได้เลี้ยงกันจากนั้นไก่มีเพียงเล็กน้อยแต่ปัจจุบันนี้มีไก่เกิดขึ้นจำนวนมากและตลอดระยะเวลาหลายปีพวกเราก็ได้รับเงินจากการขายไก่และก็ปลาจนสร้างฐานะให้กับตนเองและครอบครัวได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญในปัจจุบันนี้มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 พวกเราเองก็ไม่ได้รับความเดือดร้อนแต่อย่างใดเพราะมีรายได้จากการขายไก่แล้วก็ปลา ยิ่งตลาดก็ยังมีความต้องการเป็นจำนวนมากและมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องพวกเราต้องขอขอบพระคุณนายกลุงตู่ ที่ทำให้พวกเรามีวันนี้ได้เพราะความเอาใจใส่ประชาชนรากหญ้าอย่างจริงจังและก็จริงใจ ด้านนายอานนท์แสนน่านในฐานะประธานเครือข่ายหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นไทยก็กล่าวนะครับบอกว่าจริงๆแล้วมีกระแสข่าวดราม่าออกมาให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีถึงการแจกไก่ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่ไม่ชอบและไม่ต้องการจะให้นายกลุงตู่บริหารประเทศเพราะว่าท่านช่วยเหลือประชาชนชาวรากหญ้าได้เป็นอย่างดีที่ผ่านมาได้จัดสรรงบประมาณให้เกษตรกรเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงกบเพาะเห็ดและอื่นๆอีกมากมายจนทำให้เกษตรกรมีรายได้เป็นจำนวนมากล่าสุดนี้ทางรัฐบาลก็จัดสรรงบประมาณมาเยียวยาเกษตรกรผู้ปลูกนาข้าวได้รับเงินกันไปดำเนินการต่อยอดกิจการด้านการเกษตรของตนเองที่ทำไว้เพื่อขยายการผลิตอีกครั้งการแจกไก่ให้เกษตรกรเปรียบเสมือนการเอาเบ็ดให้เกษตรกรแทนการให้ปลาเพื่อให้เกษตรกรเอาเบ็ดไปตกปลาซึ่งเป็นการต่อยอดส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้จะทำให้ครอบครัวมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนในอนาคตนี้ก็คือประชาธิปไตยกินได้จากปี 2560 มาจนถึงปัจจุบันนี้ชี้ให้เห็นว่าของจริงไม่ได้โม้นะสิบอกให้นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีดราม่าเรื่องของการเลี้ยงไก่2ตัวเนี่ยครับแต่นี่อานนท์แสนน่านแล้วก็ คุณเดชไพรวัลย์ชนูนันท์นั้นทำให้เห็นนะครับว่า สิ่งที่นายกพูดนั้น ทำได้จริงแล้วเป็นประชาธิปไตยที่กินได้ไม่ใช่หลอกใช้กันไปวันๆครับ